อัปเกรดเครื่องเสียงชุดใหญ่ใน Audi TT เป็นอิตาลีแบรนด์ทั้งหมด และเล่นบลูทูธแบบ Hi-Res ตรงเข้า DSP Amp สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรด Audi TT ใหม่เลยนะครับ มาอัปเกรดเครื่องเสียงแบบเต็มระบบแบบ High End ที่มาจากอิตาลีแบรนด์ Audison ครับ เรียกว่าถ้าใครเป็นนักเล่นเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย Audison ถือว่าสุดยอดมากในกลุ่มของการอัปเกรดเสียงแบบตรงรุ่นในรถยุโรปแบบนี้นะครับคอนเซปต์ของการเปลี่ยนคุณภาพเสียงในรถยุโรปนะครับหลักการง่ายๆมี สอง ส่วนครับ ส่วนแรกคือการเปลี่ยนลำโพงแบบตรงรุ่น คือการเปลี่ยนแบบปลายทาง แต่ถ้าเกิดเราต้องการเนื้อเสียงจากต้นทางที่ดีกว่าเดิม เราต้องเลือก DSP Amp คอนเซปต์นั้นอยู่ในรถคันนี้ทั้ง สอง แบบเลยครับ เริ่มต้นจาก DSP Amp นะครับ เราใช้รุ่น เอฟ แปดจุดเก้า bit ที่เป็น Amp แบบ แปด Channel และเป็นใช้ปลั๊กแบบตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสายใดทั้งสิ้นครับ ต่อเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปซ่อนทางด้านหลัง เรียกว่าไม่มีการเกะกะในรถเลยครับ ทุกอย่างดูเหมือนเดิมหมด และเรามีการเดินสัญญาณวนกลับเข้าไปออกสู่ตำแหน่งลำโพงนะครับ ชุดลำโพงรถคันนี้นะครับใช้ซีรีส์ที่สูงนะครับ คือปกติแล้ว Audison จะมี เอ พี แต่เราเลือก Voce ที่เป็นซีรีส์สูงกว่า ติดตั้งในตำแหน่งหน้าทั้งหมดคือหลังเนี่ยเอาของเดิมเก็บไว้เดี๋ยวเราจะ balance เสียงลงใหม่ได้ ด้านหน้านะครับทำเป็น สาม ทาง แต่ว่า system ที่มาจากรถเดิมๆจะมีแค่ สอง ทาง เขามีเสียงกลางที่หน้าตาเหมือนดูหลอกมาแต่ไม่มีดอก มันตันหมดเลยครับ ทีนี้คอนเซปต์คันนี้คือเราอยากทำให้เป็น สาม ทางครบเหมือนตัวรุ่นท็อปของเขาก็คือ เราเอาชิ้นด้านข้างเนี่ยมาทำใหม่ แล้วเราทำดีไซน์ในการหุ้มปิดนะครับ ทั้งหมดจะดูเนียนมากเหมือนเดิมๆ แต่นั่นคือคุณได้ลำโพงแบบ สาม ทาง ก็คือบูฟเฟอร์ที่ประตู เสียงกลางที่ประตูนะครับ เก็บเนียนมากๆ ดูจากรูปแล้วคุณบอกแล้วมันดูไม่ออกเลยว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลมใส่ลงตำแหน่งเดิม ทั้งหมดนี้อยู่เหมือนเดิมทั้งหมดเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีเสียงดอก center เสียงกลางที่เปลี่ยนไป คอนเซปต์นี้คือข้างหลังเนี่ยใช้ลำโพงแบบเดิมเพราะว่าเราเน้นทางด้านหน้านะครับเป็นหลัก เวลาเราปรับจูนเนี่ยเราปรับจูนด้วย DSP Amp เราทำการป้อนความถี่นะครับ แล้วก็ทำให้ด้านหน้าเป็นเวทีเสียงด้านหลังเนี่ยเราจะ fade ลงหน่อยให้มันมาเหมือนมาเสริมด้านหลังที่ไม่มากลบในลำโพงชุดใหม่ที่เปลี่ยนลงไปครับ เรื่องความถี่ต่ำหรือเบสก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างอรรถรสในการฟังเพลงบนรถนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะเบสมันน้อยมากๆครับ เรามีการเพิ่ม sub ขนาด สิบ นิ้วทางด้านหลังที่เป็นตู้แบบสำเร็จนะครับ ตู้แบบนี้มีคอนเซ็ปต์ที่ดีมากคือ เวลาต้องการใช้พื้นที่เราสามารถถอดเก็บได้ครับ แล้ว sub ตัวนี้ครับมีแอมป์ในตัวที่ แปดร้อย วัตต์ ฉะนั้นเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมันสามารถเติมเนื้อเสียงที่มีความไพเราะ และพอเราจูนเสียงด้วย Time Alignment นะครับทุกดอกลำโพงในรถนี้มันจะเดินทางถึงเราพร้อมกัน ฉะนั้นถึงแม้เบสอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าเนื้อเสียงเบสจริงจะมาตกตาม phase ของลำโพงวูฟเฟอร์ด้านหน้า ฉะนั้นจะให้เหมือนเบส up front ได้ดี และสุดท้ายเรื่องของการเล่นของคุณภาพเสียงครับ ถึงแม้ DSP Amp นี้จะสร้างเสียงที่ดีให้กับวิทยุเดิมแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการไปสุดกว่านั้นคันนี้ได้ใส่ตัวบลูทูธของเขาครับ B con ที่รองรับความเป็น Hi-Res สามารถเล่นบลูทูธตรงข้ามเข้าไปที่แอมป์เชื่อมต่อแบบ optical สัญญาณดิจิตอลของเพลงไม่มีการสูญเสียครับ ไปส่งที่แอมป์เลย ฉะนั้นคุณจะได้เนื้อเสียงเพลงที่ฟังเนี่ยไพเราะมากกว่าการฟังเพลงผ่านจากวิทยุเดิม แต่ว่าคอนเซปต์นี้นะครับก็คือบางคนบอกว่าอ้าวแล้วผมจะบลูทูธในการสนทนายังไง ระบบของ B con นี้มันสามารถ auto switch ได้ครับ ก็คือเรากำลังฟังเพลงผ่านจากบลูทูธ B con อยู่ เวลาโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บ มันจะตัดกลับมาที่นี่ได้เลย รับสายปกติได้ พอเราวางสายปุ๊บ เพลงจะกลับไปที่ B con เหมือนเดิม นี่คือรูปแบบของการเล่นเสียงแบบ Hi-Res ตรงที่ DSP Amp ครับ และนี่คือคอนเซปต์ของการอัปเกรดคุณภาพเสียงแบบตรงรุ่นในรถยุโรปครับ คอนเซปต์นี้ไม่ได้หมายความว่าใส่กับ Audi TT คันนี้ได้อย่างเดียวนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณเป็นรถยุโรปอย่างอื่นอย่าง Porsche อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเอาเซตนี้ไป adapt ใช้ได้เช่นกัน เพราะจริงๆ แล้วดอกคล้ายๆกัน ก็เปลี่ยนดอกหน่อยแบบ Porsche เป็น แปด นิ้วอย่างเงี้ยครับ หรือว่าตัว DSP Amp ก็เปลี่ยนรุ่นหน่อย เปลี่ยนปลั๊กหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Benz บี เอ็ม ก็มีลำโพงแบบตรงรุ่นกว่านี้ที่สามารถใส่ได้เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากอัปเกรดคุณภาพเสียงในรถของยุโรปในสไตล์แบบตรงรุ่นและ high-end นะครับ ให้มาหาเราเลยครับ เราชำนาญเรื่องนี้มากๆ ร้านเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร เท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม สวัสดีครับ